สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทเธียรสิน จิตพงค์ศรีผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดสมุทรปราการวันนี้ครับก็ได้รับ เกียรตินะครับจากหัวหน้าพรรคท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสนะครับจะมาพบพี่น้องชาวปากน้ำสมุทรปราการวันนี้เรามา ร่วมกันรณรงค์ในการไปใช้สิทธิ์นะครับในวันที่ 14 พฤษภาซึ่งทีมงานนะครับของ เบอร์2นะครับในเขต1ในเขตเลือกตั้งที่1เนี่ย ประกอบไปด้วยนะครับตำบลปากน้ำตำบลบางเมืองตำบล ท้ายบ้านตำบลบางโปงและตำบลบางด้วนซึ่งมี5ตำบลนะครับวันนี้ ผมขอเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวปากน้ำสมุทรปราการเขต1จังหวัดสมุทรปราการ ในสิ่งที่อยากจะพูดต่อไปนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าขอโอกาสนะครับให้เราได้มีโอกาสไป ส่งท่านหัวหน้าพรรคและรวมถึงพรรคเสรีรวมไทยนั้นไปปราบทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็น กระแสของการปราบทุจริตคอร์รัปชันยิ่งใหญ่วันนี้เราจะทำกระแสนั้นไปปราบกระสุนนะครับสวัสดีครับ
สำหรับผู้สมัครทั้ง8เขตของจังหวัดสมุทรปราการ หรือ เขตอื่นๆทั่วประเทศนะทุกจังหวัด นะเพราะเราส่งทุกจังหวัดนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนไว้ด้วยว่า นะอยากจะให้เลือกทั้งคนทั้งพรรคมันมี2เบอร์นะครับอย่างเขต1สมุทรปราการเนี่ยพรรคก็เบอร์25เบอร์25เนี่ยสามารถให้พี่น้องประชาชนลง ได้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็จะคะแนนไปบวกกันนะครับแล้วค่อยคิดออกมาเป็น จำนวนสสบัญชีรายชื่อส่วนเขตไหนก็เขตนั้นแต่เบอร์มันเปลี่ยนไป อย่างเขต1เบอร์2เขต2เบอร์อะไรนะ เบอร์4มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะนี่จังหวัดเดียวนะจังหวัดอื่นมันก็เปลี่ยน นั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนเวลาลงคะแนนนะเบอร์25มันลงง่ายหน่อย ชื่อพรรคเสรีรวมไทย25กาไปเลยส่วนเขตก็ต้องดูว่าที่ท่าน จะลงเนี่ยนะมันเขตอะไร หมายเลขอะไรเพราะว่า ใน บัตรลงคะแนนมันไม่มีอะไรเลยมันมีแต่หมายเลข1 2 3 4 5สมมุติ15คนก็ มีหมายเลข15แล้วก็มีช่องว่างอีก นะถ้า หลงจำไม่ได้นะไปตั้งใจจะเลือกเบอร์2ไปกาเบอร์อื่นซะ นั้นผมขอแนะนำว่าไอ้โบชัวที่เราแจกไปนะ ขอให้เก็บไว้ นะวันไปสมัครใส่กระเป๋าไปด้วย นะพอถึงหน่วยเลือกตั้งก็มาดูซะเบอร์25นะอันนี้เบอร์2นะครับแล้วค่อยไปกานะครับมันจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับถ้ากาเสร็จก็ยังไม่ต้องทิ้งเก็บไว้นะครับให้มาดูว่าผมจะทำตามนโยบายนี้หรือไม่ถ้าไม่ทำตามนโยบายก็มาลอกกันเลยนะครับงั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนให้เลือก ทั้งพรรคทั้งคนเพื่อให้ผู้สมัครพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย ไปสนับสนุนผมนะครับในการบริหารประเทศต่อไปครับ
พรรคดีพรรคเสรีรวมไทย